มาพบพ่อกันนะครับกับผมกรเงยศิลป์บานชุดเต็ม นะครับนะว่าเป็นตัวไหนอย่างไร นะครับ เครื่องอ่ะ เขามานั่งอยู่เถียงหน้าหน่อยนี่แหละ อ่ะ ฮานอยฮานอยพี่น้อง ใครเอาฮานอยพิมพ์นอยนะครับ ฮานอยพิมพ์นอยก่อนเดี๋ยวจะได้ฮานอยตามด้วยลาวนะครับเวลาไม่เยอะเดี๋ยวขอดูในเครื่อง เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องนิดหนึ่ง เดี๋ยวเอา เครื่องนี้อาจารย์ลงไปกดช่วงไลฟ์เนี่ย มันบอกมันหลอกเดี๋ยวไปเข้าหน้าคนพิการเสยเลย ฮานอยของวันนี้นะพี่น้อง นะ วิ่งรุ่น2นะอาจารย์ให้หางเดียวเลยนะงวดนี้ <laughs> วันนี้นะครับเมื่อวานพลาดนิดหนึ่งแต่เอาวันนี้แข็งๆนะครับ เน้นไป3หาง2 3 2 4 2 5เน้นที่2 4 4 2ล่า2 4 4 2ทุกหน่อยนะครับนะเน้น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 นะครับ นี่คือฮานอย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ วันนี้พามาอยู่ที่บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับของอาจารย์ นะ ท้องไร่ท้องนา ต่อไปลาว <laughs> ลาวพี่น้อง ลาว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  เอาไปตามนั้นนะน้อยมีเยอะแยะพี่น้องมันหยุดบ่หยุดมันเป็นอีวันหยัง ตรุษจีนบ่ วันตรุษจีน นะ ประเทศลาวเพิ่นก็สิบ่หยุดจีนอ่ะ วิ่งรูด8พี่น้อง เน้น8 7 7 8 8 9 9 8 3ตัวตามทะเบียนรถอาจารย์เลยพี่น้อง ตามทะเบียนรถของอาจารย์เลยนี่คือลาวพัฒนา เห็นไหม นะครับลาวพัฒนา ใครอยากเห็นรัฐบาลทีเนี้ย <laughs> รัฐบาล พิมพ์รัฐบาลชุดเต็ม งวดนี้นะครับงวดนี้ แบ่ง ให้ล่างคือล่างบนคือบนให้ชัดเจนนะครับ บนคือบนล่างคือล่างให้ชัดเจนนะครับหลังจากงวดที่แล้ว ฟัน6บนฟัน0ล่าง ผลที่ออก0มาบนมาล่างนะครับมาหลัก ร้อยของบนคือ063มาหลัก10นะของล่างคือ09นะครับนะส่วนบน ก็เต็มเต็มล่างก็เต็มเต็มนะครับ คือสีพอคือสีเห็นกันอยู่เนาะ ใครยังไม่เห็นมั่งเนาะ เดี๋ยวจะขอกลับหน้ากล้องนะครับ นะขอกลับหน้ากล้อง นะครับนะ รัฐบาลเดี๋ยวขอเท้าความเนาะนะเพื่อให้เกิด ภาพที่ชัดเจนให้ได้มองเข้าใจ นะครับ งวดที่แล้วมันเป็นแบบนี้มันย้อนแสงเดี๋ยวขอย่างเขาเทียงหน้าจักหน่อย <laughs> งวดที่แล้วนะครับตัววิ่งเงินล้าน นะครับตัววิ่งเงินล้านนะครับมาเต็มบนวิ่ง6นะครับ บนวิ่ง6ล่างวิ่งรูด0นะ งวดนี้เดี๋ยวจะเท่าความบนคือบนล่างคือล่างเด้ นะบนคือบนล่างคือล่าง อันนี้คือเถียงหน้าหน่อยพี่น้อง <laughs> เถียงหน้าน้อยบริปัตได้กวัดอ่ะ บน นะครับวิ่งรูด1 8วิ่งรูด นะล่างเด้อนะ ล่างวิ่งรูด8นะครับเน้น8หยังกับไปจับเสียเอาที่สำคัญมันตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์เด้อ เพราะฉะนั้นล่าง นะหาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้ นะครับหาซื้อลอตเตอรี่นะวิ่งรูด8นี่คือล่าง นะอาจารย์ให้ประมาณนี้ นะครับวิ่งรูด8นะล่างเจาะให้ เล่นทุกตัว บนมาล่างล่างมาบนก็ได้เด้อพี่น้องเพราะนั้นก็ เล่นไปนะส่วนบนวิ่งรูด1คือสี่อันเด้อพี่น้อง <laughs> เลข3ตัวนี่ น่าจะมาแรงอยู่งวดนี้นะครับ วิ่งรูด1นะครับเน้นไปที่14และ15แต่ความเป็นไปได้ในสี่หางเป็นไปได้ทุกตัวหลักร้อยเป็น7นะครับ714 715นะ จะแจ้งๆนะครับมาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้า กับมาแบ่งปันคือเก้าพี่น้อง วันนี้นะครับกรมอุตุเพิ่นแจ้งมา ภาคอีสานอากาศอุณหภูมิจะลดลงจะมีฝนตกมันเป็นบ่อเกิดแห่งการมืดครึมๆนะพี่น้องเห็นบ่บรรยากาศนะ มันมืดครึมไม่มีแดดปกติจะมีแดดนะวันนี้จะหนาว นะไม่มีแดด <laughs> ดูบรรยากาศไม่มีแดด นะครับบรรยากาศเป็นใจ บรรยากาศเป็นใจ นะครับไม่ร้อนนะ มีแต่สีหนาว <laughs> เห็นหมดแล้วเนาะทุกคนเห็นหมดแล้ว ฮานอยลาวรัฐบาล ส่วนเลขทูป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะลงให้ไปแล้วในเพจ และส่วน ที่อาจารย์ไป ถวายไก่ชนเนาะ ที่ละสังขารไลฟ์ครั้งก่อนก็ให้เบิ้งละเด้ นะครับระหว่างเลขลูกปิงปอง กับเลข ที่ อยู่ฝา M100 มันเป็นตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันใน อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยมาเพราะฉะนั้นให้ไปหาลอตเตอรี่ที่อาจารย์ นะ และนะอย่าลืมทะเบียนรถอาจารย์นะครับทุกคน นะเล่าให้ฟังก่อนจะไปวัดไหม งูมันเลื่อย นะมันเลื้อยเป็นเลข8วนอยู่ มันเกี่ยวกับรถอาจารย์เนี่ยมันจะเข้ามา3งวดติดแล้วนะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ตั้งแต่79แล้วก็97และ89นะครับ และหลัก มาวัดที่ละสังขารไหม ไก่มันไปขึ้นอยู่ตรง ล้อยางอะไหล่นะล้อยางอะไหล่มันติดกับ ป้ายทะเบียนด้านหลัง มันขึ้นไปไข่ นะครับ นะลองดูทะเบียนรถของอาจารย์ซื้อทุกตัว นะครับประมาณนี้นะ โอเค นะครับประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวแบตสิหมดเดี๋ยวจะไป เช็คเครื่องนี้ก่อนไม่รู้มือไปหลงกดอะไรมันค้างขึ้นระบบ แบ็คอะไรคอยแบ็คคอแบ็คของ ของคนพิการเนี่ยพี่น้องเขาหมวดหมู่อย่างบุ ไม่น่าไปไลฟ์เมื่อกี้ไลฟ์ไป2 ครั้ง มันบ่ได้นะมันต้องค่อยๆยุ่มซูม2 นิ้วนะ โอเคเห็นหมดแล้วเนาะ ฮานอยลาวรัฐบาลล่างคือล่างบนคือบนนะครับล่องเอาไปพิจารณาเบิงฮาโชคดีร่ำร่ำรวยๆน้ำกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ